สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Midnight Ranger และวันนี้เราก็จะมาฝึก drill ของ GBRS เป็น drill ที่ GBRS เขาทำขึ้นมาให้มันเป็น standard ทั่วโลก แล้วก็ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีคนขอมาในแชทครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าขอหรือเปล่าด้วย แบบ เหมือนเขาเม้นถามว่าทำไมพี่ไม่ลองฝึกแบบ GBRS ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยากดูหรือว่าเขาถามหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าก็ทำกันมาให้ดูแล้ว ก็ใครขอไว้ มากดไลค์ด้วยนะ มีทั้งหมด7 drill ที่ผมดูมาแล้วจดไว้นะ มี High Ready Low Ready Drill Drill คล้ายๆโมแซมบิกแต่ว่าเขาใช้ 5 นัดนะ Reload Drill Transition Drill แล้วก็ Check Drill Check Drill ของเขาจะเป็น ยิง 1 นัด slide lock แล้วก็ Transition ไปที่ปืนพก 5 นัด แล้วก็ Reload ปืนใหญ่กลับมาอีก 5 นัด ในคลิป YouTube ที่ผมดูเขาก็มีจด standard มาให้ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะว่า ยิวไหนควรทำเวลาได้ไม่เกินแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ก็จะดูว่าผมทำเวลาได้มากกว่า standard ที่เขากำหนดไว้หรือเปล่า มาเริ่มที่ drill แรกกันเลย High Ready ให้ต่ำกว่า 1 วิ High Ready 0.80 จดไว้นะ ต่อไป Low Ready Low Ready 0.74 เผื่อใครถามว่าระยะไกลแค่ไหน ตอนนี้ผมตั้งระยะไว้ประมาณ 7 เมตรนะครับผม ซึ่งในคอมเมนต์เขาเขียนไว้ว่า 5 หยาด 7 หยาด แล้วก็ 10 หยาด ถ้าตีเป็นประมาณเมตรมันก็ประมาณเดียวกันนะ drill ต่อไป Drill Drill ภายใน 3 วิ เมื่อกี้ผม High Ready ช้ากว่า Low Ready เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะฝึก High Ready กันมากกว่า Low Ready นะ กลัวยิงเกินก็เลยหยุดยิง <laughs> ไม่งั้นเวลาน่าจะได้เร็วกว่านี้ 2.55 3 ที่ตัว 2 ที่หัว 5 นัดพอไหมวะ พอละ โอเค5นัด 2.68 credit card แค่นัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งไม่เข้า ต่อไป drill reload ไอ้ drill reload ของเราเนี่ยเราก็ จะใส่แม็กที่มัน ไม่มีกระสุน แล้วก็1นัดในรังเพลิง 7.72 แต่เมื่อกี้มี malfunction อาจจะเป็นที่แม็กเดี๋ยวไปเปลี่ยนแม็กก่อน ลองดูดีได้ไหม Reload drill 3.99 ไม่ยาก เมื่อกี้ผมใช้ ตัวช่วย เพราะว่าปืนผมเนี่ย มันมีอันนี้ ซึ่งมันทำให้ reload เร็วขึ้น แต่เดี๋ยวจะลอง แบบไม่ใช้ตัวช่วยดูด้วยนะ เปลี่ยนเป็น low ready ครับ เท่าเดิม 3.99 เพราะว่าปืนในอาร์มี่ผมมันก็ไม่มีไอตัวนี้ มันก็คงชินแล้วแหละ เวลาเท่ากัน โอเค ต่อไป transition เปลี่ยนจากปืนยาวเป็นปืนพก พอยิงปุ๊บ แล้วก็ transition เป็นปืนพก ให้ได้ต่ำกว่า 3.5 วิ อันนี้ผมอาจจะทำไม่ได้ holster ผมวันนี้แปลกๆนะ เพราะว่า มันสูงขึ้นมากว่าเดิมหน่อย ปกติผมไลท์ต่ำ แต่ก็จะลองดู 2.84 ถือว่าโอเคอยู่นะ แม็ก empty 1นัดในรังเพลิงนะ แล้วเราก็หยิบปืนพกขึ้นมายิง 5 นัด พอเรายิง 5 นัดเสร็จปุ๊บ เราก็เปลี่ยนเป็นAR อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ยิง AR อีก 5 นัด ภายในเวลา 11 วินาที วันนี้ก็ไม่ได้ใช้ก๊อก 17 ถ้าใครเห็นจะเป็นก๊อก 45 กับทิจิคอน 12.85 เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้เริ่มต้นจาก High Ready ผม High Ready ช้ากว่า เดี๋ยวลอง Low Ready ดูสิว่า จะถึง standard ไหม จาก Low Ready 10.04 ปกติเวลาที่ผมฝึก transition ไอแบบเมื่อกี้ ผมจะเอาปืนพก ออกมาใช่ไหม แล้วก่อนที่ผมจะเอาปืนพกเก็บเนี่ย ผมเอาปืนอันนี้ขึ้นมาก่อน ก่อนที่ผมจะเอาปืนพกเก็บอย่างนี้ ซึ่งมันจะทำให้เวลาช้าลงไปนิดนึงนะ แต่ในคลิปที่ผมเห็นเขาทำเนี่ย เขาไม่ได้รอนะ เขายิงเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็ทำอะไรประมาณนี้ แล้วก็คือเอาปืนขึ้นมา พร้อมกันแบบ simultaneous ซึ่ง ก็ ผมคิดว่าก็ดีกว่าด้วยซ้ำนะ เพราะว่า มันทำให้ transition เร็วกว่า ที่ผมเห็นในคลิปเขาก็จะมี gas mask ด้วย แต่ว่าผมไม่มี gas mask เดี๋ยวผมก็จะทำเป็น ใส่ kit กับหมวกแทนนะ ดูซิว่าเวลาที่ได้มันจะออกมาต่างกันไหม เวลาผมมี เสื้อเกราะกับหมวก ผลงานของเป้าก็ ออก C zone ไป1นัด นะ ที่เหลือ A zone หมด ไม่แย่ เดี๋ยวจะลองมาดูกันว่า มี kit มีหมวกแล้วมันจะต่างกันไหม kit on เรียบร้อยนะ เดี๋ยวก็ จะมาดูกันว่า standard ที่ผมทำได้ระหว่างที่ไม่มี kit กับตอนนี้มี kit แล้วจะต่างกันไหมนะ จริงด้วย นัดแรก 0.94 High Ready 0.69 Low Ready ทำได้เร็วกว่าใน kit ผมคิดว่า kit เกี่ยวไหม น่าจะไม่เกี่ยว เพราะว่า High Ready Low Ready อันนี้มันไม่ได้มีผลอะไรมากมาย น่าจะเป็นที่ warm up มากกว่า เพราะเมื่อกี้เพิ่งมาใหม่ๆ มันก็ใช้เวลาปรับตัว ต่อไป บิวจิล 6 นัดนะ 1.87 เร็วกว่าไม่มีคิด 3 นัดที่ตัว 2 นัดที่หัว ตอนนี้ผมยังไม่ออก A zone จะมาออกก็ตอนนี้แหละ ไอ้ credit card นี่แหละที่กูจะ fuck up เร็วกว่าแบบ slick ไม่รู้ทำไม ต่อไปก็จะเป็น Reload Drill
มันจ้าซะเหลือเกิน
Reload Drill ก็จะโหลดจากใน kit นะ จะไม่โหลดจากในนี้ จะลองดูว่าเวลาต่างกันหรือเปล่า 5.43 ต่อไปก็จะเป็น transition นะ 1 นัด เปลี่ยนเป็นปืนพกอีก 1 นัด Shot timer ไม่ record เป็นไรไม่รู้ เอาใหม่ 2.80 เร็วกว่าแบบ slick ไม่รู้ทำไม ต่อไป check drill 155 11.74 ช้ากว่า standard นะถือว่าไม่ผ่าน เมื่อกี้เราลองแบบ slick ไป2รอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะลองแบบนี้2รอบนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูอีกรอบนึงว่ามันจะเร็วกว่าเดิมไหมแบบ low ready กัน 10.11 โอเค ก็จบไปแล้วนะสำหรับการฝึกแบบ Universal Standard ของ GBRS นะ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะแปะเวลาที่ผมได้ไว้ในคลิปให้ดูนะ ว่าผมทำเวลาได้แค่ไหน drill ที่ผมทำ2รอบเนี่ย ผมก็จะแปะเวลาที่เร็วที่สุดมาให้ดูนะเผื่อเพื่อนๆอยากจะเอาไป ฝึกกันที่บ้านนะ ซึ่ง drill นี้ไม่ได้ต้องใช้สนามอะไรเยอะแยะเลยนะ แค่ สนามใน indoor ก็ฝึกได้ เพราะว่ามัน เรายืนอยู่กับที่เราไม่มีการเคลื่อนที่อะไรทั้งนั้น เป็นการวัดความเร็วในการยิงปืนส่วนบุคคล โดยที่ไม่มี factor อื่น ไม่มีการวิ่ง ไม่มีการ move มาแค่การความเร็วในการยิงล้วนๆเลยนะสำหรับส่วนตัวแล้วผมทำไอ้ที่เวลาใส่เกราะแล้วผมทำได้ดีกว่า ไม่ได้ออก C zone สักนัดหนึ่งนะ ทุกครั้งเลยที่ผมออกมายิงปืน ไม่ว่าผมจะทำคลิปรีวิว หรือว่าจะทำเป็น คลิปสอนยิงปืนเนี่ย ผมก็จะใส่ kit ใส่หมวก ผมคิดว่าเวลาเราฝึกเนี่ย เราก็ควรฝึกกับอุปกรณ์ที่เรามีให้มันชินนะ แล้วพอผมฝึกอย่างนี้ชินแล้วเนี่ย มันก็เลยคิดว่ามันง่ายกว่า ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆ เวลาผมออกมาทำคลิปอย่างนี้เนี่ยเตรียมตัวเยอะมากนะ เพราะฉะนั้น ยิ่งมีคนดูเยอะเท่าไหร่ ผมก็มีกำลังใจทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูมากขึ้น ก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูมาถึงตอนจบนะ ไว้ see you again next time. Peace.